กราบเคารพรักท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้กับผมนะฮะกับ WISSANU นะครับผมซึ่งวันนี้เราไปอยู่ในเกม Bleach Eternal Soul นะครับผมซึ่งวันนี้เรามาในการรีวิวตัวนะฮะซึ่งวันนี้ผมจะมารีวิวเคนเซนะครับผมชื่อคลิปบอกไว้แล้วนะฮะคือเคนเซเนี่ยผมจะบอกความสามารถมันเลยว่า มันเป็นตัวที่ค่อนข้างจะ เป็นแทงค์ที่ค่อนข้างจะอึดทนสามารถใช้แทน เอ่อมาซึโมโตะ ยู อาร์ ตัวนี้ได้นะครับผม ตัวไหนวะ นี่ครับผมสี่ดาวสามารถใช้แทนได้เลยนะผมใช้ได้ดีมากครับผมแล้วก็สามารถใช้แทนโยโรอิจิที่เป็นตัวนี้นะครับผม มันคือแท้งที่แบบยืนมีตัวเดียวก็คือสบายแล้วอะเออ พี่แนะนำนะตัวเนี้ยคือพี่ก็พยายามจะหามันอยู่นะผมพี่สุ่มกี่รอบมันก็ไม่ได้นะพี่แนะนำมากพี่ก็เก็บเศษมันรอแล้วกันนะฮะ โอเคมาพูดถึง skill แล้วผม อ่านี่ครับผมถ้าสองดาวก็จะมีเอ่อ skill combo จะเป็นสร้าง damage ใส่ศัตรูเดี่ยวแล้วก็เพิ่มอัตราบล็อกให้ตัวเอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องสองรอบนะครับผมก็คือ โจมตีใส่เขาอ่ะก็จะเพิ่มอัตราบล็อกให้กับตัวเองต่อเนื่องสองรอบนะครับผมอันเนี้ยหลายคนมองว่ามันเฉยๆแต่ผมจะมาบอกว่า passive หลักมันค่อนข้างจะโกงมากและแนะนำที่สุดก็คือสี่ดาวพี่แนะนำสี่ดาวเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำไมต้องเป็นสี่ดาวนะฮะ ulti นะครับผมก็สร้าง damage ใส่ศัตรูเดี่ยวนะครับผมลดคีนะครับผมเป้าหมายโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ มีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ตัวนั้นติดเยาะเย้ยต่อเนื่องหนึ่งรอบนะครับผม หลังปลุกอาวุธเฉพาะก็จะเพิ่ม damage จำนวนมากแล้วก็ลดอัตราคีเจ้าเป้าหมายเฉพาะโจมตีนะฮะ ก็ ก็คือโจมตีใส่เขาอ่ะก็ลดคีเขาด้วยนะผมสมมติมันเหมาะกับการต่อยหอเงี้ยสมมติแบบฝั่งเขามี เบียคุยะยืนหน้าเงี้ยเราก็เข้าไป ulti ใส่ปั้งนะผมเบียคุยะก็จะไม่มี damage คีนะผมจะ ลดอัตราคี สิบเปอร์เซ็นต์ นะผมก็จะทำให้เขาตีเบาลงนะฮะ แล้วก็มีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะผมทำให้ ตัวที่เราตีไปเนี่ยติดเยาะเย้ยนะผมเยาะเย้ยก็คือมันจะมาตีเราตัวเดียวเออนะผม มันจะมาตีเรานะนี่เยาะเย้ยก็เป็นเป้าหมายที่ถูกเยาะเย้ยจะสามารถโจมตีได้แต่ตัวที่ปล่อยเยาะเย้ยเท่านั้นนะครับผม ก็สมมติแบบ ผมไปตี ไปตีเบียคุยะอยู่แถวหน้านะผมมันก็จะไม่ตีตัวอื่นมันก็จะมาตีเราตัวเดียวนะผมเพราะว่ามันเหมือนแบบเยาะเย้ยอ่ะเออนะ โอเคว่าอัพสามดาวจะได้เป็น skill passive ธรรมดาครับผม เพิ่ม เอช พี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่ากลางๆนะผมผมแนะนำเป็นสี่ดาวเพราะว่าอะไรนะผม แค่เนี้ยเนี่ยพิมพ์มาแค่เนี้ยแต่แม่งโคตรได้ใจความท่านผู้ชมก็คือเพิ่มอัตราต้านคีให้กับตัวเองทุกครั้งที่บล็อกได้หนึ่ง skill แล้วก็ฟื้นฟู เอช พี สูงสุดของตัวเองโอ้โห ก็คือคนอาจจะสงสัยว่ามันดียังไงนะผมก็คือ มันจะเพิ่มอัตราต้านคีอ่ะสมมุติแบบ คนอื่นติดคีแบบเยอะมากอ่ะเป็นหมื่นของเราอาจจะติดอาจจะน้อยลงประมาณ เจ็ดพัน แปดพัน อะไรว่ากันไปนะ สามเปอร์เซ็นต์ อ่ะ แล้วก็ ผมชอบนี้มากทุกครั้งที่บล็อกเนี่ยถ้าเราบล็อกโดนเนี่ย นะผมถ้าฝ่ายตรงข้ามตีเราแล้วเราติดบล็อกเนี่ย นั่นแหละครับผมเราจะฟื้นฟู เอช พี ค่าสูงสุดให้กับตัวเองนะครับผม ฟื้นและฟื้นฟูเป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยไงเปอร์เซ็นต์คือโกงมากผมก็คือแบบ ตีติดบล็อกสัก สามสี่ รอบเงี้ยเลือดแบบเหลือครึ่งหลอดเนี่ยโหแม่งปรับขึ้นมาเต็มได้นะฮะ โอ้ก็คือค่อนข้างจะแบบเป็นตัวแท้งสายฟรีพลาดไม่ได้นะผมถ้าใครแบบ อยากจะแบบ ไม่อยากเล่น เอ่อโยโรอิจิหรือไม่มีมัตสึโมโตะอะไรเงี้ยพี่แนะนำนะพี่แนะนำตัวนี้นะฮะ มันเก่งมากมันแทงได้แบบอึดมากนะผมแล้วก็ ในผมไปดูใน meta ของ global หรือไม่ก็ไต้หวันนะผมตัวเนี้ยถูกใช้มาเป็นทีมสองทีมสามนะฮะก็คือคนใช้เยอะมากมากเลยผมบอกว่ามากนะผม คนใช้เยอะจริงนะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันเลยนะครับผมว่า skill เขาทำอะไรได้บ้างนะ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดู skill ธรรมดาเขาว่าเขาทำอะไรได้นะครับผม ฟึบฟึบ ฟึบนี่ครับผมฟันไปสามทีนะฟัน skill ธรรมดาไปสามทีเป็น ฟึบฟึบ ฟึบครับผมเดี๋ยวผมขอเร่งก่อนตรงนี้นะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาดู skill combo ก่อนนะผมผมจะยังไม่ให้ดู เอ่อ ulti ละกันนะผม combo ก็จะเพิ่มอัตราคีให้กับตัวเองนะผมมันสามารถ combo กับ passive ได้ค่อนข้างโหดดูว่าตึ๊ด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 ตึ้งนี่อัตราบล็อกเพิ่มขึ้นนะผมไม่ใช่เพิ่มอัตราคีเพิ่มอัตราบล็อกให้กับตัวเองนะครับผม โหก็ค่อนข้างจะแบบนี่นี่เห็นปะพอบล็อกปุ๊บนี่เดี๋ยวดูแล้วผมบล็อกเลือดเพิ่ม โอ้โห เมื่อกี้แบบเหลือประมาณแบบค่อนๆเนี่ยค่อนๆเนี้ยค่อนๆเนี้ยขึ้นมาเต็มเลยนะครับ ผมผมผมมองว่ามันแบบตัวที่แบบแทงได้อึดมากนะเดี๋ยวดู ulti นะครับผม ulti จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ผมลดอัตราคิ ปั้งนะผม อู้แรงนะเนี่ยแรงนะเนี่ยทำไปเล่นไป นะผมแล้วก็ตีธรรมดาฟาบฟาบ ฟาบนี่เดี๋ยวเรามาดูนะผมตัวนี้ติดบล็อกเนี้ย เลือดเด้ง <laughs> ยิ่งเรา skill combo บ่อยเมื่อไหร่ครับผมอัตราบล็อกมันก็จะเพิ่มขึ้นแล้วเมื่ออัตราบล็อกเลือดมันก็จะเด้งเยอะมากกว่านี้นะผม นี่ครับผมแม่งตีแบบตีมาสองร้อยแม่งเลือดเด้งสองพันนะผมไอชิบหายเยอะจัดนะครับ ปุ๊บนี่อัตราบล็อกเพิ่มขึ้นแต่ดูนะผม ตัวนี้ไม่ติดบล็อกตัวนี้โชคดีไปนะผม ไม่ติดบล็อกโหดวงดวงดวงแย่ไปไหนนะถ้าใครดวงดีก็จะติดบล็อกบ่อยหน่อยนะโอ้ไม่ติดบล็อกเลยนะฮะ ดู skill ulti กันอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะฮะ ฟาดฟันดาบวิญญาณปัง เป็นแกะ เป็นอยู่เป็นอยู่ในแก๊งไวเซิร์ฟที่โหดมากนะฮะ นี่เพิ่มอัตราบล็อกอีกคราวนี้ต้องติดแล้วล่ะคราวนี้ต้องติดแล้วล่ะเดี๋ยวได้ดูอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะ เอาไม่ติด โอ้ยตัวนี้ต้องติดแล้วล่ะโอ้โหไม่ติดนะ โอเคกลับมานี้นะผมสามารถเป็นตัวละครทางออกได้นะใครไม่มีแท้งใครหาแท้งแบบยืนหนาๆพี่แนะนำเป็นเคนเซนะเคนเซเป็นตัวที่แท้งได้แบบ ปั้นสุดๆปั้นสี่ดาวแล้วปั้นสุดๆเนี่ยคือแบบ แทงได้แบบยันพุ่งยันวางอ่ะถ้าติดบล็อกก็คือยันวางอ่ะถ้าเองดวงดีหน่อยก็ยันวางอ่ะเออ นะฮะ สามารถหาตัวนี้ได้นะครับผม สามารถหาตัวนี้ได้ในนี้เปล่า พี่จำไม่ผิดมันน่าจะอยู่ในแก๊งไวเซิร์ฟหรือเปล่านะผมพี่ขอดูนิดนึงนะฮะ นี่ครับผมสามารถหาได้ในนี้เลยนะฮะในแก๊งไวเซิร์ฟนะผมหรือว่าหยกอัญเชิญ สองจุดศูนย์ นะครับผม เออพี่แนะนำเป็นเวลหกสิบนะผมว่าเวลหกสิบเนี่ยตัวไวเซิร์ฟมันจะมานะฮะก็คือตอนถ้าน้องยังเพิ่งมาเล่นใหม่ๆก็ รอๆไปก่อนนะผมถ้าใครอยากได้มันพี่แนะนำว่ารอรอมันมาแล้วก็สุ่มหากันได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะไปสุ่มหามันซะหน่อยละกันนะผมต้องการแท้งมายืนมากตอนนี้นะฮะ โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้นะผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับผมไว้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยล่ะนะฮะแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ see you again goodbye see you later.